นี่คือเมืองบาร์เซโลนาในสเปน เห็นรูปนี้ปะนี่คือรูปเมืองบาร์เซโลนาจากด้านบน จะเห็นว่าเมืองเขาอะเป็นระเบียบมาก เป๊ะมาก จนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเมืองจริงๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเคลมได้ไหมว่าบาร์เซโลนาเป็นเมืองที่ผังเมืองดีที่สุดในโลกแล้ว แต่ที่แน่ๆบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในเมืองที่ถูกออกแบบมาดีมากเมืองหนึ่ง บาร์เซโลนาเอาง่ายๆเมืองมันจะเป็นตาราง หรือคือแบ่งเป็นบล็อกๆแล้วตึกทุกตึกอะในแต่ละบล็อกก็คือหน้าตาเหมือนกันหมด ขนาดเท่ากัน คือจะเป็นตึกขนาด 113คูณ113 เมตร ที่มี space ตรงกลาง ซึ่ง space ตรงกลางก็เป็นได้หมด ตั้งแต่สวน สนามเด็กเล่น community space หรือแม้แต่สระว่ายน้ำ แต่หลายครั้งอ่ะเขาก็สร้างตึกข้างในเพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน นอกจากนี้ขนส่งมวลชนเขาก็ทั่วถึงมาก คือครอบคลุมพื้นที่ 91% ของเมือง แถมขนส่งมวลชนก็ถี่มากด้วย คือไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของเมือง คุณก็เดินไปขนส่งมวลชนได้ ซึ่งคือพอเมืองมาดีไซน์มาดีแบบนี้ ผลก็คือเวลาคนเขาจะไปไหนมาไหน ก็คือโคตรง่ายและโคตรเร็ว อย่างแรกคือพอเมืองมันเป็นตาราง เวลาคุณขับรถไปไหน แล้วรถมันติด คุณก็สามารถเลี่ยงเส้นทางได้โคตรง่ายเลย คือคุณก็แค่เลี้ยวไปบล็อกต่อไป แต่ถึงคุณไม่มีรถ คุณก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกอยู่ดี เพราะว่าเดินไปไหนก็เจอขนส่งมวลชนได้ แล้วที่สำคัญพอทุกคนเข้าถึงขนส่งมวลชนได้ รถก็น้อยลงด้วย เพราะไม่ใช่ทุกคนจะต้องขับรถตลอดเวลา ยังไงก็ตามผลของการที่เมืองมันถูกออกแบบมาดี ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงคือ มันทำให้เมืองเขายืดหยุ่นมากๆ เพราะว่าบาร์เซโลนาเป็นบล็อกที่หน้าตาเหมือนกันหมด คุณก็สามารถวางอะไรไว้ตรงไหนก็ได้ เหมือนเล่นเกมเลย ถ้าคุณอยากออกแบบเมืองให้ทุกคนเข้าถึงทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องเดินทางไกล คุณก็ทำได้แหละ โอเค เรื่องความโหดของเมืองก็เรื่องหนึ่ง แต่ประเด็นที่เราว่าน่าสนใจสุดอะคือเมืองที่มันเป๊ะขนาดเนี้ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วใครเป็นคนคิด ย้อนกลับไปเมื่อตอนช่วงต้นศตวรรษที่ 19 บาร์เซโลนายังเป็นเมืองยุคกลางเล็กๆ ที่มีกำแพงล้อมรอบอยู่เลย แต่ในปี 1854 รัฐบาลสเปนอนุญาตให้ทำลายกำแพงได้ และให้มีการวางแผนขยายเมืองขนาดใหญ่ โดยคนที่รัฐบาลสเปนเลือกให้มาทำโปรเจกต์เนี้ยคือสถาปนิกชื่อเดฟอนเซอร์ดา บาร์เซโลนาเก่าแออัดมาก เรียกว่าเป็นเมืองที่แออัดที่สุดในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้ พื้นที่อยู่อาศัยเฉลี่ยของชนชั้นแรงงานอยู่ที่ 10 ตารางเมตรเท่านั้น นอกจากนี้ระบบท่อน้ำก็แย่มาก น้ำสะอาดก็ไม่ค่อยมี ซึ่งก็ทำให้เกิดโรคระบาดอย่างอหิวาบ่อยมาก เรียกว่าผ่านไปแค่ 10-20 ปีก็มีโรคระบาดอีกแล้ว แถมระบาดทีก็ตายกันแบบ 3% ของเมือง ชนชั้นแรงงานในตอนนั้นน่ะมีอายุขัยเฉลี่ยแค่ 19.68 ปีเท่านั้น เซอร์ด้าพอได้โจทย์นี้มาเขาก็เลยอยากสร้างเมืองที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้น ซึ่งในความคิดของเซอร์ด้าคนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ ก็ต้องมีแสงแดดที่เพียงพอ อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเท อยู่ในที่ที่กว้างและสูงพอ รวมทั้งต้องสามารถเข้าถึงโรงพยาบาลและโรงเรียนได้ง่ายด้วย เซอร์ด้าเนี่ยเขาคิดคำนวณทุกอย่างมาแบบเป๊ะมาก ในแผน original อ่ะบล็อกจะมีตึกแค่ 2-3 ตึกเท่านั้น เพื่อให้อากาศถ่ายเท และคนเดินทางสะดวก เพราะสามารถเดินทะลุกลางบล็อกได้ แถมกลางบล็อกเซอร์ด้าก็คิดไว้เลยว่าจะต้องเป็นพื้นที่สีเขียวเกือบหมด นอกจากนี้ความสูงของตึกและทิศทางการวางตึกเซอร์ด้าก็คิดมาแล้ว เพื่อให้คนในเมืองได้รับแดดมากที่สุด เซอร์ด้าคิดเผื่อไปถึงขนาดว่าอนาคตอาจจะมีการขนส่งด้วยรถ ซึ่งสมัยเขาอะคือไม่มี เขาก็เลยตัดมุมของทุกบล็อกออก เพื่อให้รถเลี้ยวง่าย แต่จุดเด่นสุดของแผนเซอร์ด้าคือการดีไซน์ให้เมืองเป็นตาราง สาเหตุที่เซอร์ด้าออกแบบให้บาร์เซโลนาเป็นตาราง ไม่ใช่แค่เพราะความยืดหยุ่นแบบที่เราบอกไปตอนต้น แต่เพราะสาเหตุทางสัญญาและอุดมการณ์ด้วย เซอร์ด้าไม่ชอบเมืองที่มีลักษณะกระจายออกเป็นวงกลม เพราะมันทำให้ตรงกลางเมืองดูสำคัญกว่าที่อื่น ซึ่งตามขนบอะตรงกลางเมืองก็อาจจะเป็นปราสาทราชวังหรืออนุสาวรีย์อะไรแบบนั้น ซึ่งเซอร์ด้ามองว่ามันเป็นอะไรที่ตอกย้ำชนชั้นและความไม่เท่าเทียม เขาก็เลยออกแบบเมืองให้มันไม่มีจุดศูนย์รวมตรงกลาง แต่ทำให้เป็นตารางที่เหมือนกันหมด เพื่อให้เกิดความเสมอภาค เอาล่ะ แต่หลายคนอาจจะเอ๊ะว่าเอาบาร์เซโลนาในปัจจุบันน่ะบล็อกมันก็ไม่เห็นเหมือนที่เซอร์ด้าคิดไว้เลยนี่ มันก็มีครบทุกด้าน แถม space ตรงกลางก็ไม่เห็นจะเป็น space สีเขียวสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นเพราะว่าแผนของเซอร์ด้าในเวลาต่อมาถูกปรับเยอะมากเพื่อดึงดูดนักลงทุน บล็อกในปัจจุบันของบาร์เซโลนานอกจากจะมีตึกครบทุกด้านแล้ว ยังสูงขึ้นและหนาขึ้นกว่าที่เซอร์ด้าคิดไว้ด้วย เพราะเขาต้องการให้มีพื้นที่สำหรับทำธุรกิจ หรือเปิดร้านค้ามากขึ้น แถมพื้นที่ตรงกลางแทนที่จะถูกทำเป็นสวน ก็ถูกทำให้เป็นลานจอดรถหรืออาคารแทน นอกจากนี้บาร์เซโลนาก็ยังเจอปัญหาของโลกยุคใหม่ ซึ่งก็คือรถเริ่มเยอะ เริ่มมีปัญหารถติดและปัญหามลพิษจากควันรถ แต่การที่บาร์เซโลนาต้องเผชิญปัญหาแบบนี้ก็ไม่ได้แปลว่าแผนของเซอร์ด้าล้มเหลวนะ ในทางกลับกันส่วนตัวเราคิดว่าความยืดหยุ่นของผังเมืองที่เซอร์ด้าคิด อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้บาร์เซโลนาสามารถปรับตัวและแก้ปัญหาได้สำเร็จก็ได้ เพราะตอนนี้ทางเมืองบาร์เซโลนาเขากำลังจะทำสิ่งที่ทะเยอทะยานมาก คือเขาจะทำสิ่งที่เรียกว่า superblock ขึ้นมา superblock เนี่ยคือการเอาบล็อก 9 บล็อกมารวมกัน แล้วเปลี่ยนกฎในพื้นที่ superblock ให้เอื้อคนเดินถนนมากขึ้น หรือก็คือทำให้เป็นถนนคนเดินนั่นเอง รถที่เข้ามาใน superblock อ่ะจะถูกจำกัดความเร็วอย่างมาก วิ่งได้แค่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้ววิ่งได้ one way ด้วย แปลว่าถ้าอยากขับเร็วๆ ก็ต้องไปขับนอก superblock ความพีคคือบาร์เซโลนาไม่ได้จะทำ superblock แค่บางส่วนของเมืองนะ แต่จะทำทั้งเมืองภายในปี 2030 ซึ่งถ้าทำได้จริงอ่ะพื้นที่ถนนสำหรับรถวิ่งจะลดลงถึง 45% และบาร์เซโลนาจะกลายเป็นเมืองคนเดินไปเลย เราคิดว่าการจะทำ superblock แบบนี้แทบไม่มีทางเป็นไปได้ในกรุงเทพ เพราะผังเมืองของเราอ่ะมั่วแล้วก็พังเกินไป ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเวลาผังเมืองคุณดี ถ้าคุณต้องเจอความท้าทายใหม่ๆ คุณก็สามารถแก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องทุบเมืองทิ้ง แล้วตอนนี้ทางเมืองบาร์เซโลนาก็ยังมีแผนที่จะเวนคืน space ตรงกลางบล็อกด้วย โดยเป้าหมายคือการทำให้1ใน9ของ space ตรงกลางทั้งหมดกลายเป็นพื้นที่สาธารณะให้ได้ ในวิดีโอก่อนๆเราเคยพูดว่าการจะทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้น ก็อาจจะต้องทำให้คนได้ค่าแรงที่เป็นธรรมมากขึ้น หรือได้สวัสดิการจากรัฐที่เพียงพอ แต่อีกมิติหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ก็คือโครงสร้างของเมืองด้วย เพราะถ้าผังเมืองคุณน่ะมันแย่ การเดินทางลำบาก สภาพการอยู่อาศัยแออัด มันก็ส่งผลกับคุณภาพชีวิตของคนเหมือนกัน เอาล่ะ ก่อนจากกัน ยุคนี้เป็นยุคที่โลกเปลี่ยนไปเร็วมาก skill set ในการทำงานก็เปลี่ยนไป คนยุคนี้จึงต้องเรียนรู้ skill ใหม่ๆอยู่ตลอด Future Skill เป็นแพลตฟอร์มคอร์สออนไลน์ที่มีคอร์สเรียนมากมาย ที่จะเสริมทักษะให้คุณก้าวทันโลก และมี skill ที่จำเป็นสำหรับงานในโลกยุคใหม่ Future Skill เนี่ยมีคอร์สเยอะเลย ถ้าคุณสนใจด้าน Business ก็มีคอร์สตั้งแต่ Digital Marketing Investment ไปจนถึง Data and Analytics หรือถ้าสนใจด้าน Creative งานสร้างสรรค์ ก็มีทั้งคอร์ส Video Editing Motion Graphic รวมถึงคอร์สสอนสร้างคอนเทนต์ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีคอร์สสาย tech อย่าง Web Development และ Mobile Application ด้วย คอร์สที่เราพูดมาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ถ้าใครอยากเพิ่ม skill set ของตัวเอง ไปลองเรียนคอร์สของ Future Skill ได้ แล้วก็ถ้าใช้โค้ดของพูดคือ AFFXPUD จะได้รับส่วนลดแพ็กเกจรายปีมากถึง 50% จาก 9,948 บาท เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้น และถ้าใช้โค้ด AFFXPUD1 จะได้รับส่วนลดรายคอร์สถึง 100 บาท ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ในคำอธิบาย